สองปีได้ผล
เอาไปเบิดเลยบ่พ่อใหญ่นี่อันเขาหลอกแค่แหล่บ่นี่
เออเอาไปแล้ว
เอาเบิดเลยแม่นบ่
เออ
Okay.
อันนั้นเนี่ยต้นนั้นเสานั้นสิเบิดแล้วบ่ต้น
ตัวนั้นก็แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ก็งานหยาบเลยนะพี่น้องนะ เสามันยังไม่ได้เรียงไว้ข้างหน้านะครับ มันอยู่ข้างในนู้นนะแต่ละหลังนะครับผมต้องต้องได้เอาโซ่นะไปคล้องแล้วก็ดึงมา งานเข้าครับพี่น้อง ตัวจับ ขากล้องขาโทรศัพท์หัก อ้าแล้วผมจะถ่ายยังไงล่ะเนี่ย พ่อใหญ่จักปีแล้วพ่อใหญ่ เจ็ดสิบหก ป้า <laughs> ยังแบกไว้ได้เสยอยู่ดอกโอ้
มันผ้าผ้านิ้ว
อ๋อโอ้ขนาดบ่สบายด้วยนะ
ผ้าอึบ เนี่ยก็ปากอันนี้เอานิ้ว
ขนาดพาเทิงนิ้วพาเทิงอันหัวพาเทิงหัวใจป้าตัวยิ่งแข็งแรงได้ป่านนี้เนาะ โอ้อายุยืนอายุยืนพ่อใหญ่ ยืนยืนยืนเด้อ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมารับจ็อบนะพี่น้องมาทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ รับจ็อบนะพี่น้องนะ มาลื้อเสาเก่านะพี่น้องนะ ถอนเสาเก่าย้ายเสาเก่าให้เขานะพี่น้อง อ่า เสาเนี่ยนั่นเป็นหน้า หน้าห้านะผมหน้าห้ามีหลายขนาดมากเลยนะแต่ต้องสำรวจก่อนเดี๋ยวคุยราคากับลูกค้าก่อนว่าจะตกลงกันที่เท่าไหร่นะครับ ผมต้องได้ ที่จริงต้องเอารถเข้าไปข้างในนะมันจึงถึงจะยกได้หมดนะ
Okay.
เดี๋ยวสำรวจดูก่อนนะ จักต้นวะ ตัวนี้ เป็นบ้านเก่านะเขาก็ทุบออกแล้วนี่ไอ้พวกโอ่งพวกไหนี่ผมก็ต้องได้มาย้ายออกนะ ก็เดี๋ยวคุยราคากันใหม่พวกย้ายไหนะครับเดี๋ยวขอย้าย ไอ้นี่ก่อนนะ พวกโอ่งพวกไหเดี๋ยว หนึ่งสองสามสามสามใบเลยนะเขาจะ มันจะเอาได้ยังไงเนี่ย ถ้าจะมายกจริงๆนะ มันจะเอายังไง อืม เดี๋ยวสำรวจดูก่อน อ๋อมีหน้าหกด้วยครับมีหน้าหกด้วย หน้าหก หน้าหกหน้าหก หน้าหก หน้าห้าจะมีแค่สามต้นข้างหน้านะครับ เป็นชุดมุกนะ
ผมก็อยากว่าสองสองปีได้ผลว่า
เอาไปเบิดเลยเหรอพ่อใหญ่นี่อันเขาหลอกแค่แหละพวกนี้
เออเอาเบิดแล้ว
เอาเบิดเลยมั้ย
อันนั้นเด้ต้นนั้นเสานั้นที่เบิดแล้วบอกต้น
ตัวไหนก็แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ว่ามันเกือบเศร้ากว่าผมวันนี้เกือบสามสิบผมวันนี้ หลังนี้ก็ใช่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ข้างหลังนู่น จะเอารถมายังไงเนาะประเดี๋ยวเนาะ ข้างหลัง ตัวนี้จะเอาเข้ามาได้ไงเนี่ย เอาไม่ถึงเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว เสาก็ตัดไม่ขาดโอ้นึกว่าตัดไม่ขาดโอ้ตัดขาดแล้ว นะเห็นไหมครับ นอนอยู่นึกว่าตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาดแล้วงานเข้านะพี่น้อง อืมโอเคเดี๋ยวพิจารณาก่อนนะเดี๋ยวคุยราคากับลูกค้าก่อนว่า จะตกลงกันที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าได้เข้ามาย้ายขนาดนี้ก็ ปกติก็คิดเป็น เป็นต้นไปนะเป็นต้นไป แต่ลูกค้าเก่าครับผมผมเคยย้ายอยู่ครั้งหนึ่งนะถ้าใครยังจำได้ในคลิปเก่าๆนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยราคาก่อนนะ ก็งานหยาบเลยนะพี่น้องนะ เสามันยังไม่ได้เรียงไว้ข้างหน้านะครับ มันอยู่ข้างในนู้นนะแต่ละหลังนะครับผมต้องต้องได้เอาโซ่นะไปคล้องแล้วก็ดึงมา ดึงมาทีละต้นทีละต้นนะฮะ
Okay.
ก็งานนี้ก็น่าจะงานหยาบเลยแหละนะ หลังหนึ่งชั่วโมงหนึ่งได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆทำการทอยขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะใช้ตรงเตงหรือไม่ก็จะหิ้วกลางเลยนะเพราะว่าเสามันเก่าแล้วมันแข็งเรียบร้อยแล้วมันไม่หักหรอกนะครับ
Okay.
จะหิ้วกลางขึ้นเลยนะครับ หรือจะใช้ตรงเตงก็เดี๋ยวพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับผม ก็ตอนนี้เราจะดึงนะทีนี้นะเพราะว่ามันยกไม่ได้ละ
Okay.
ดึงสามต้นเลยดึงไปกองไว้ก่อนนะฮะตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับผมว่าจะดึงไปลักษณะไหนมันจะขึ้นไหมฮะ ก็เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผมสี่ห้าต้นนะก็มันช้าเพราะว่ามันได้ เก็บนะเก็บมาเรามากองกันไว้ตรงนี้นะครับผมเอาเครนลากออกมานะครับมันก็เลยช้าเรา
Okay.
งานหยาบครับ ก็ น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะ กว่าจะเอาขึ้นหมดแล้วก็จะเอาไปส่งนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเอาหลังนั้นก่อนนะ นะหลังนั้นก็เดี๋ยวจะเอาเสาใหญ่ขึ้นก่อนปูพื้นก่อนนะเอาเสาใหญ่ขึ้นปูพื้นก่อน แล้วค่อยเอาเสาเล็กกองไว้ข้างบนนะเพราะว่า ถ้าเอาเสาเล็กกองไว้ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ได้ระดับนะ อีกอย่างคือกลัวมันหักด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวรถไปเทียบฝั่งนั้นก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็มาฝั่งนี้แล้วนะฮะ ก็ เหนื่อยนะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยเพราะว่ามันไม่ได้ทอยนะ ถ้าทอยไว้แล้วมันไม่เหนื่อยขนาดนี้นะครับผมมันแป๊บเดียวอันนี้ต้องผ่านมาแล้วประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทอยเข้ามานะได้ดึงเข้ามา ก็เดี๋ยวจะ อีก สามสิบนาทีก็เที่ยงครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นหมดนี้ก็ไปพักเที่ยงก่อนแล้วค่อยเดินทางไปที่บ้านเจ้าของบ้านนะฮะ ว่าเขาจะไปลงลักษณะไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับผม งานเข้าครับพี่น้อง ตัวจับขากล้องขาโทรศัพท์หัก อ้าแล้วผมจะถ่ายยังไงล่ะเนี่ย เวรกรรมแล้วพี่น้อง อ่ะโอเค เดี๋ยวก็เอาจะเอาขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ พักเหนื่อยรอบที่สี่แล้วครับผมแดดร้อนมากครับแดดจ้ามากเลยครับ เหมือนฝนจะตกนะเอาโดดอีกแล้ว ก็ สงสัยต้องเอาไปติดกาวนะ
Okay.
เนี่ยอันนี้ของผม ดี ไอ วาย เอานะครับเนี่ย เอาขาไม้เซลฟี่ นะก็มาใส่กับขาจับกล้องเนี่ยเห็นไหม ใส่กับขากล้องตัวนี้ซื้อมาจาก อ่า Lazada ตั้งนานนะครับผม หักหมดแล้วนี่ ตัวนี้ก็แปลงฮะเอาท่อ พี วี ซี นะ มาติดกาวเอาครับเนี่ย ก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูกัน โอเคขากล้องหัก เดี๋ยวก็ เอาเสาขึ้นรถเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปติดกาวซะก่อนนะครับ เพราะว่าจากสถานที่ตรงนี้นะกับบ้านผมมันห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปพักเหนื่อยด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะฮะบ่ายๆประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามผมจะลง อ่าเอาไปส่งลูกค้านะครับผม โอเค ก็คงจะ ขอยุติการถ่ายทำเพียงแค่นี้ก่อนนะไปต่อกันช่วงหน้าครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็หยอดกาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะ โอ้ยกาวยังไม่แห้งเลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ของไปส่งให้ลูกค้านะผม แล้วก็ ต้องถนอมใช้ก่อนนะครับผมเพราะว่ากาวยังไม่แห้งเลย
Okay.
ตอนนี้ก็ ใช้ไปพลางๆก่อนนะฮะเดี๋ยวหา ตัวไม้เซลฟี่มาใหม่ก่อนนะครับ น่าจะมีอยู่นะ ก็เตรียมพร้อมแล้วครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเสาทั้งหมดมีสี่สิบเอ็ดต้นนะผมนับดูแล้วมีทั้งหน้าห้าแล้วก็หน้าหกนี่ตัวนี้หน้าหก นะครับเหล็กข้ออ้อยนะตัว ดี บี สิบสอง นะครับตัว ดี บี สิบสอง ก็เป็นเหล็กเหล็กที่ใช้หล่อเสาเสารุ่นเก่าครับผมเหล็กมันจะใหญ่มากนะ เหล็กตัว เอ่อ เอส ดี สามสิบนี่จะใหญ่เกือบเท่าๆตัวสี่สิบเลยนะ เสาสมัยก่อนนะ ตอนนี้ก็มีเสาหน้าห้าด้วยหน้าหน้าสี่ก็มีฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับทีนี้เตรียมพร้อมแล้วนะฮะ ก็มาถึงที่หมายแล้วครับผม ผมจะให้ดูทุกท่านทุกท่านดูนี้นะ สระน้ำใสมากเลยนะพี่น้องโอ้โหมองเห็นก้นสระเลยนะ อือหือ เขียวมาก นี่นะเราจะมาส่งให้บ้านหลังนี้นะครับผมเป็นบ้านที่อยู่กลางสวนยางนะฮะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของก่อนจะเอาไว้ไหนนะ ยังว่าคอยอัดมาเที่ยว
บ่อยู่บ่
ยังว่าคอยอัดมาเที่ยวเดียวนักเดียวได้นี่
ไว้ ชนะเนาะปูนให้เนาะไว้
แล่นมานี่โอ้ย
อยู่เมืองมาละปูนเลย
ได้บืนมา
เรานี่แหละดอนอัญญะนี่แหละ
อ๋อเอาลงนี่ป่ะครับ
สลับห้ามฮักมือแล้ว
เดี๋ยวสีเคลียร์ออกดอกไป
โอ้ยขับรถมันไปอย่างน้องหน้ายาง
มา
อารมณ์ใจบ่ได้ยัดพวกกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หาไม้มีมีไม้อันเอาส่วนยูคาเนี่ยเอาได้ป่ะนี่
เฮ็ดหยัง
เสียวห้องเสาห้องห้องหัวห้องตีนมานะ
ห้องหัว
ห้องส่วนห้องส่วนห้องแต่คือแบบนี้แหละ
ได้อยู่นี่ก็รู้
ไหน
อ่ามันมันมันจังเอาง่ายเวลาเขาเฮ็ดน่ะนะ
ได้เมื่อนั้นแล้วมันลูกยางที่มันก็มี
ครับครับเดี๋ยวผมย่างหาดอก โอเคพี่น้อง <laughs> ก็มาถึงเรียบร้อย ที่แรกว่าจะเอาลงตรงนู้นนะข้างหลังนู้นเพราะว่ามันมีกองไม้กองเก่าอยู่ นะลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนแผนเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเผื่อเขาอยากจะทำข้างหน้านะ
Okay.
โอเคก็วิ่งมานี่หนักนะ น่าจะไอกองเล็กๆนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก สักสามตันได้นะฮะ
Wow.
รู้สึกว่ารถจะวิ่งอืดๆนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะหนักอยู่นะครับ ก็ มาถึงแล้วฮะใช้เวลา ในการขนย้ายนะฮะ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงฮะตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วเพราะว่า กลับไปพักที่บ้านนะครับผมเพราะว่า ต้องได้อาบน้ำใหม่เลยนะพี่น้อง มัน มันมันมันร้อนอบอ้าวมากเหมือนฝนจะตกนะแต่ว่ามันไม่ตกนะแต่ว่าอยู่อยู่ในป่ายางนี่โอเคเลยเย็นสบายครับผม แต่ว่าอยู่ตรงนั้นนะฮะอยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะครับมีตึกมีอะไรรอบข้างไปหมดเลย นะ ลมก็ไม่พัดนะมันก็เลยทำให้ อากาศไม่ถ่ายเทนะ พักอยู่สี่ห้ารอบนะฮะกว่าจะเอาขึ้นหมดเนี่ยสี่สิบเอ็ดต้นนะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเอาลงตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวไปเตรียมสถานที่ก่อนนะครับผม แข็งแรงขนาดเลยพ่อนะ ท่อนยางท่อนยางแบกมาผู้เดียว อือหือ โอ้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่เด้อ โอ้พ่อนะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทำการจัดหมอนนะฮะจัดหมอนรองไว้นะครับ ต่อไปก็จะยกลงมาวัดระยะก่อนนะว่าจะ ดูกันยังไงจะจะจัดกันยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับผม
Okay.
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เอาเรียงลงแล้วนะฮะ เป็นเสาหน้าห้านะเสาหน้าห้าชุดนี้จะเป็นเสาหน้าห้าตัวนั้นจะเป็นเสาหน้าสี่นะ ส่วนเสาหน้าหกจะอยู่ข้างบนนะอยู่ถ้าอยู่บนรถก็อยู่ข้างล่างสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเอามาเรียงไว้ตรงนี้นะทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ลูกค้าผมเพราะว่า ถึงมันจะเป็นเสาเก่าหรือเสาที่ไม่ได้ใช้แล้วเราต้องเรียงให้เป็นระเบียบเผื่อลูกค้าอยากจะใช้นะฮะมันจะได้ทำง่ายนะ
Okay.
เนี่ยก็ต้องลองไม้ขึ้นไปนะครับ เผื่อจะได้ใช้มันจะได้มีอ่ามันจะได้ยกอ่ะเวลายกก็จะได้ยกง่ายนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เหลือฮะลงไว้ตรงนี้เลยนะครับผมมาดูกันครับผม
Oh no! Wow!
พ่อใหญ่จักปีแล้วพ่อใหญ่
เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก ป้า <laughs> ยังแบกไว้ได้เสยอยู่ดอกโอ้ โอ้เจ็ดสิบหกปี
เจ็ดสิบสี่
เออ
ปีนี้โอ้ย
โอ้ยแข็งแรงโอ้ยอย่าอยู่ยืนเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เจ็บอย่างกูจักน้ำมูได้บัด
เจ็ดสิบหกปีนะพ่อใหญ่ พาหัวพาหัวใจอีก
ผ้าหัวใจ
แหกเส้นนี่บ้านมันกำลังครับ
โอ
ผ้าหัวใจละบ้านสามปีมาแค่ผ้านิ้วนี่ถุงน้ำบีอีกตัดปีออกแล้วได้หัน
้
ผ้าหัวใจปีห้าหกปีห้าเก้ามาผ้าผ้านิ้ว
อ๋อโอ้ขนาดว่าสบายด้วยนะ
ผ้าเอิก ปีห้าเก้ามาปากอันนี้เลยเอานิ้ว
ขนาดพาเทิงนิ้วพาเทิงอันหัวพาเทิงหัวใจป้าตัวยิ่งแข็งแรงได้ป่านนี้เนาะ ว้าว โอ้อายุยืนอายุยืนพ่อใหญ่ ยืนยืนยืนเด้อ โอ้คัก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  โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมสำหรับการเอา เสานะฮะเสาปูนเก่านะฮะมาลงให้ลูกค้านะครับผม เป็นการว่าจ้างนะเป็นการว่าจ้าง ก็ลูกค้าเก่าของผมนี่แหละครับผมก็ว่าจ้างกันเหมากันไปครับผม ก็เหมาหมดนี้ครับสามพันฮะ ไม่รู้ว่าจะถูกจะแพงนะฮะลอง ช่วยผมคิดหน่อยครับว่าที่ผมเอามาเนี่ย ในราคาที่เหมากันมาเนี่ยราคา สามพันบาทนะก็ เหงื่อตกฮะเหงื่อตกยางเกือบออกนะ <laughs> ยางออกนี่คือยางตายนะเกือบออกฮะ ก็เดี๋ยวฝาก ให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็คงจะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ